ไงวัยรุ่น วัยรุ่นมีเสื้อใส่วัยรุ่น
Awesome.
วัยรุ่นวัยรุ่น โดดเลยวัยรุ่นนั่นก็ได้วัยรุ่น ไม่น่าอยู่เดียวเนี่ยเดียว นี่เลยเหรอ เหยียบเป็ด จะรอดไหมเนี่ย เอเคในตำนาน มันมันกระตุกกระตุกว่ะ
I got supplies. I got supplies.
ไปไหนเพื่อน ใครไปไหนวะ สองหนึ่งไม่ว่ามาแต่ เลือดจ้าเลือดจะได้เลือด เฮ้ย โอ้ยคนแมน คนแมนเลยวัยรุ่น แย่งกูเฉยเลย
Excellent work.
สุดยอดเลยวัยรุ่น
I got supplies.
โอเค ยังเอาเพื่อน อย่างนี้มันต้องยัด รอด้วยด้วยซีเอาสีไหนเนี่ย เข้ามาช่วยเลยน้อง จะตกเลยคิดเกลือที่เดิมเลย ฮะ โธ่ หนีไปไหนเนี่ย
Enemies ahead!
มาแล้วเพื่อน
I got supplies! Marked a location. I got supplies! Watch out! Watch out!
เหี้ยโคตรแหว่งนะปืน นี่กูยิงบอทเลยเนี่ย
I got supplies. Watch out!
โอ้ย เป็นไง
Awesome.
เอ้ยไอ้พวกอ่อนไปไหนหมดวะ Yo what's up หายหัวไปไหนหมดวะเนี่ย โอ้เชี่ยมันยิงกันที่ไหนวะเนี่ยไปเพื่อน
Watch out!
let's go โม่แน่นอนแน่นอน
Get in the car. Excellent work.
อ่าเอาให้ยับเอาให้ยับ
Enemies ahead! Watch out! Enemies ahead!
ช่วยกูด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ย motherfucker โดน
Enemies ahead! Enemies ahead!
เอ๊
Excellent work. Awesome.
ช่วยกันด้วย thank you thank you
Thank you.
ไปฝากมา
Excellent work. Thank you. Okay.
ระวังด้วยเดี๋ยวมันลงยัดทีหนึ่งอ่ะ
I got supplies. I got supplies.
อืมยังนี้กูเสียชื่อหมดแล้วน้อง
Mark the vehicle. Excellent work. Let's go. Awesome.
ไปไปวัยรุ่น เอาให้จับวัยรุ่น Let's go motherfucker ยังไงอืมกูแม่นอยู่แล้วไอ้สัตว์
Awesome.
อย่าดีกว่า มา ใครเก่งก็ออกมา
ไป
I got supplies.
อุ้ยสบายช่องมาแล้วไอ้สัตว์
Help!
ฮะ
Watch out!
Watch out!
เชี่ยซื้อไม่ได้วะ มาล่วงสิครับรออะไร
Watch out! Marked a location. I got supplies.
สามลงรถตัวหนึ่ง
บนบ้านก็มีนะบ้านแดง
ลงรถตัวหนึ่งบ้านแดงด้วย
ใส่ได้ทันไหมเนี่ยไม่ทันแล้วชิบหาย ไม่ทันอยู่
Watch out! Watch out! Awesome.
โอเต้ได้ซ่า เล่นคำเล่นเล่นนะน้อง
อย่างเยอะไม่ตายผมยิงอย่างเยอะเลยชุดเขียวอะ ยิงโดนสองเม็ดตาย
เกิดใส่รถ
Watch out!
ใส่ยาไม่ทัน
Watch out! Watch out!
จ้า
ฝั่งบ้านซื้อของอะ แล้วก็บ้านข้างบน ไม่ต้องออกไปไม่ต้องออกไปเล่นในตึก ต้องออกนะ ไปจะโดนหลายทาง
เหลือสิบสองตัวเลย
Watch out!
โอเค เพื่อน
Watch out!
โอเค มองไม่เห็นไง บางมันก็ดักเหมือนกันนะ
Watch out!
อย่างเยอะหัวตัวไม่นก หมวกสามมั้งตัวบนอะ
Watch out!
ฉีก ฉีกซ้ายให้
Marked a location.
โอ้น็อกเยอะแล้วเนี่ย น็อก เยอะ
อยู่บ้านตรงมาร์คตัวหนึ่ง
Help!
โอ้ย
Watch out!
ฝั่งนี้
Enemies ahead!
sniper รอแล้วกู
Marked a location.
อือหือ
เอามาเอามา
Help!
เอื้อ
บนเหลือสองตัวเบอร์สองเบอร์สองวิ่งลายนี้ดิโอ้ไม่ทันวงว่ะเพื่อน
แบกแบกเข้าไปปลาวงแล้วแบกอะปลาควันเยอะๆ
ไม่ทันวงไม่ทันวง เบอร์สามไป ไม่ไม่แตกก่อนแตกก่อนแต่ได้อยู่เอ้าไปไหนต้องสโมคเข้าอ่ะเพื่อนวงอยู่ข้างหน้าสโมคเข้าไปเล่นก่อน
อืม มันดักตรง นี้เลยเพื่อน
Watch out!
ได้อยู่ได้อยู่ชุบเลยชุบเลยวงมันช้าวงไม่เร็ว
Thank you. Help!
เออไม่ไหวว่ะ
Watch out! This way to the play zone.
อือหือ
Help!
ดักแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย
วงแม่งโคตรขี้โกงไปตกฝั่งนู้นเฉยเลย
Awesome.
เรียบร้อยดิ
วงวงไม่ยุติธรรม Let's go ต่อเสียงด่าใส่กล้องถ่ายอยู่
I made the top three just now.
คำหยาบไงไม่รู้ไม่รู้น้ำแข็งไงไง
เมื่อกี้ใช่เล่นด้วยกันใช่ไหมเบอร์หนึ่ง
ฮะเพื่อนเหรอใช่เหรอ
ใช่ปะใช่คนที่มากับแฟนไหม
อืมไม่ใช่มั้งไม่ใช่ไม่ใช่
เขาเสียงมันเหมือนจังเลยวะ
เออ
เออแต่ชุดก็ไม่ใช่อ่ะ
<laughs>
เสียงเหมือนมากเลย
ผมไม่ผมมานี่ไง stream อยู่ก็เลยทำเสียงเป็นหวัดนิดหน่อย
อ๋ออ๋อนี่นี่นี่ stream อยู่เหรอ
ใช่ไอตอนที่ไลฟ์มันก็ไม่ดีไง อมเลตไออมเลตอาร์เคดแหละมันปิดไปแล้วไงทำอะไรไม่ได้ต้องอัดอย่างเดียว
ว่า
ตรงไหนจ๊ะ กำลังสาวน้อย
รู้นี่เนี่ยนี่กำลัง stream อยู่ปะ
I'm really sorry.
ยังไงเมื่อกี้ stream กันตายเมื่อกี้แม่ง
Watch out!
ทรมานเลย
Marked a location.
โอ้โหสี่พี่ห้าตัวแถมบอทตัวหนึ่ง
ข้างๆผมสองตัว
เดี๋ยวมาช่วยนะครับนึงเดี๋ยวของกัน อ่าเพิ่งเก็บกันหมดแล้วมั้ง
Help!
อ้าว คุณเฉย
Watch out! Help!
โอ้
เรียบร้อย
หมดหมดเลยเหรอ
ระยะระยะใกล้สู้ปืนกลเบาไม่ได้ว่ะ
ไปสองถอยได้ปะ
ก็ นอนได้นอนได้เล่นเล่นกันเลย ง่วงแล้ว
ฮะ
ง่วงแล้วนอนเลย
อะไร
จริงๆนอน แล้ว
Thank you.
เดี๋ยวมันฆ่าใครไม่ได้หมดหมดกำลังใจเล่น
นี่นี่นี่ อะไรลวกเป็นหนึ่งจุดห้าครับ ไอ้ตัวนั้นอยู่ไหน อยู่นี่นี่เพื่อนมามามา
Enemies ahead!
ให้มันหนี แล้วก็ตัวสุดท้าย ที่ผมเนี่ย หลังกล่องเพื่อนช่วยหน่อย
Enemies ahead!
ช่วยหน่อยครับ
Help! Watch out! I'm really sorry.
โอ้ยไปเลย สองตีน้ำเช่นตีเดียวแล้วแหละ
Don't give up.
ออกได้เบอร์สอง
Your teammates can still recall you.
มาแล้วเพื่อนอยู่เฉยๆไว้ที่ผมมีตัวนึง ว่ามันยิงนะ ใช้เลยก่อนก็ได้เพื่อน แม่ดักเลย นี่เราเมื่อกี้เห็นตี้เดียวเองมาได้ไงวะ อย่างงี้พี่ก็ไม่เหลือสิจ๊ะ พี่โดนเละเลย มันแรงยัง
Let's fight together.
I got the triple elimination medal.
ง่ายง่ายวัยรุ่นวัยรุ่นทั้งหลาย มันกระตุกกระตุก สเกล โอ้ ตีหนึ่ง โอ้โอ้ เดี๋ยวยังไม่ถึงข้างล่างเลยทำอะไรกันวะเนี่ย โอ้อะไรวะตก เกมกระตุกจังวะ